ก็เช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาฝากกันเช่นเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวว่ากันด้วยเรื่องของ ECB นะครับ หรือว่าธนาคารกลางยุโรปเขาได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมา ร้อยละ 0.25 นะครับเพื่อสกัดเงินเฟ้อในยูโรโซนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณลลิตาเธียรประสิทธิ์นะครับผู้บริหารงานวิจัยบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้เรื่องราวของกฎหมายฉบับใหม่นะครับจะมีการจ่ายเงินสงเคราะห์ให้กับลูกจ้างที่ลาออกแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับพูดคุยกับคุณณรงค์ฤทธิ์วรรณโส ผู้อำนวยการกองนิติการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับซึ่งเป็นทั้งการออมและก็การได้รับความคุ้มครองนะครับกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ชื่อว่าเงินฝากเผื่อเรียก Protect Life Plus นะครับซึ่งจะเป็นทั้งการออมเงินแล้วก็ได้รับวงเงินในการคุ้มครองชีวิตกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับโดยจะให้วงเงินคุ้มครองเนี่ยไม่เกิน 20 เท่าของยอดเงินคงฝากที่เหลืออยู่ในบัญชีนะครับแต่ไม่เกิน 10 ล้านบาท หรือกรณีที่เป็นอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์นะครับก็จะให้ความคุ้มครองไม่เกิน 20 เท่าของยอดเงินฝากที่เหลืออยู่ในบัญชีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาทเช่นเดียวกันครับกรณีนี้จะไม่คุ้มครองผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ในการปฏิบัติงานเป็นประจำนะครับ ผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะ เปิดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียก Protect Life Plus ได้แล้วนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาโดยสามารถฝากเงินขั้นต่ำตั้งแต่1บาทขึ้นไปนะครับไม่มีการจำกัดวงเงินในการรับฝากส่วนอัตราดอกเบี้ยนั้นธนาคารจะให้ร้อยละ 0.30 ต่อปีนะครับดอกเบี้ยเมื่อได้รับแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดหมดเขตวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th หรือจะติดต่อโดยตรงที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมา จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียก Protect Life Plus นะครับซึ่งสามารถเป็น เงินออมก็ได้แล้วก็เป็นวงเงินในการให้ความคุ้มครองกรณีเกิดอุบัติเหตุทั่วไปซึ่งจะให้วงเงินไม่เกิน 20 เท่าของยอดเงินฝากที่คงเหลืออยู่ในบัญชีโดยจะ ให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.30 ต่อปีหรือว่าร้อยละ 0.30 ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ Protect Life Plus นะครับซึ่ง สามารถเป็นทั้งเงินออมก็ได้แล้วก็เป็น วงเงินคุ้มครองชีวิตก็ได้นะครับกรณีที่เป็นวงเงินคุ้มครองนั้นจะเป็นการคุ้มครองจากกรณีการเกิดอุบัติเหตุทั่วไปซึ่งจะให้วงเงินไม่เกิน20เท่าของยอดเงินฝากคงเหลืออยู่ในบัญชีนะครับส่วนการเป็นเงินออมนั้นธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.30 ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษขออภัยครับเงินฝากเผื่อเรียก Protect Life Plus ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับถ้าเป็น เงินฝากนะครับธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นเงินฝากธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 17 กันยายนจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณตรินปุณณเวศนะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับเรื่องราวของกฎหมายขอไปครับช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเรื่องราวของ ECB หรือว่าธนาคารกลางยุโรป เขาได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาเป็นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับลงมาร้อยละ 0.25 ก็จะอยู่ที่ร้อยละ 3.5 ในปัจจุบันนี้นั่นเป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศดังกล่าวจะเป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับคุณลลิตาเธียรประสิทธิ์ ผู้บริหารงานวิจัยบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณลลิตาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ 0.25 นี่เหนือความคาดหมายไหมฮะ
ก็จริงๆ ธนาคารกลางยุโรป ECB นะคะ ที่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25 วันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นไปตามที่คาดการณ์แล้วก็ตามที่ตลาดคาดนะคะก็
ครับ
ทำให้ตัวอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหรือว่า Deposit Facility Rate เนี่ยลดลงไปที่ระดับ 3.5 นะคะ
ครับ
โดยก็ถือว่าเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งที่ 2 ของปีนะคะนับตั้งแต่นับจากเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็เดือนกรกฎาคมก็มีการโฮนะคะหรือว่า skip ไม่ได้มีการปรับลดแล้วก็เพิ่งมาปรับลดตอนเดือนกันยาที่ผ่านมานะคะก็ค่อนข้างเป็นตามที่ตลาดคาดค่ะ
ฮะ อ๋อครับปัจจัยหลักๆคืออะไรฮะ
ก็จริงๆปัจจัยหลักๆนะคะ ก็จะเห็นว่าจริงๆอัตราเงินเฟ้อของยูโรโซนเนี่ยก็ชะลอลงมาต่อเนื่องนะคะ ก็ค่อนข้างชะลอลงเร็วกว่าถ้าเทียบกับทางสหรัฐนะคะ ก็ตอนนี้ก็ชะลอลงเข้าใกล้สู่เป้าหมายของ ECB ที่ 2% นะคะ โดยล่าสุดเงินเฟ้อทั่วไปเดือนสิงหาคมนะคะ ลดลงมาอยู่ที่ 2.2% year on year นะคะ ซึ่งถ้ามองไปในระยะข้างหน้าเนี่ยแม้ว่าอาจจะมองว่าเงินเฟ้ออาจจะกลับมามีโอกาสที่อาจจะกลับมาเร่งสูงขึ้นได้ในโดยเฉพาะใน quarter 4นะคะ จากส่วนหนึ่งเป็นฐานจากฐานต่ำนะคะ แต่ก็มองว่าเงินเฟ้อของ
ครับ
ECB เนี่ยก็น่าจะ ปรับเข้าสู่เป้าหมายได้นะคะอาจจะเป็นช่วงในปีต้นปี 2025 นะคะ
อืม
ในขณะที่ ECB เนี่ยก็อาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจยุโรปที่เติบโตช้าลงนะคะ สะท้อนจากการประชุมครั้งนี้นะคะ ECB ก็มีการปรับลดประมาณการ GDP ลงนะคะ โดยคาดว่าปีนี้เนี่ยจะเติบโตได้เพียง 0.8% นะคะ ลดลง เล็กน้อยจาก คาดการณ์ก่อนที่ 0.9% นะคะแล้วก็มองปีหน้าเนี่ยจะโตที่ 1.3% นะคะจากคาดการณ์เดิมที่ 1.4 นะคะโดยจริงๆปัจจัยกดดันหลักๆเนี่ยก็มาจากภาคการผลิตที่อ่อนแอนะคะโดยถ้าดูข้อมูลตัว manufacturing PMI นะคะเดือนสิงหาคมล่าสุดเนี่ยก็ยังอยู่ที่ 45.8 นะคะซึ่งระดับที่ต่ำกว่า 50 เนี่ยมันสะท้อนการหดตัวของภาคการผลิตนะคะซึ่งตัว manufacturing PMI ของยูโรโซนเนี่ยก็ ต่ำกว่า 50 ต่อเนื่องกันมากกว่า 2 ปีหรือ 24 เดือนนะคะโดยหลักๆก็เป็นกดดันจากภาคการผลิตของเยอรมันแล้วก็อิตาลีนะคะส่วนถ้ามองเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีdivergence ของแต่ละ sector นะคะ manufacturing หรือภาคการผลิตเนี่ยจะค่อนข้างอ่อนแอแต่ว่าตัวที่เป็นตัวสนับสนุนให้เศรษฐกิจยูโรโซนเนี่ยค่อยๆทยอยฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยมันจะมาจาก ตัวภาคบริการนะคะซึ่งจะเห็นว่าตัว Service PMI เนี่ยก็ยังจะ ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นปัจจัยหลักๆเลยนะฮะแสดงว่าถ้ามีการคาดการณ์กันอย่างนี้เนี่ยมันจะสะท้อนถึงนัยยะทางมิติทางเศรษฐกิจยังไงบ้างหรือเปล่าคุณลลิตาครับ
ก็จริงๆเรามองว่าถ้าเป็นในด้านของแนวโน้มเศรษฐกิจยูโรโซนนะคะเราก็ยังมองว่าคงจะมีแนวโน้มที่ฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะก็ท่ามกลางความเสี่ยงที่มีอยู่จากทั้งเรื่องความผันผวนของราคาพลังงานนะคะการค้าโลกที่ฟื้นตัวช้าแล้วก็ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังมีอยู่นะคะซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือภาคการผลิตเนี่ยก็มองว่ายังจะคงเป็นปัจจัยกดดันหลักต่อเศรษฐกิจยูโรโซนนะคะขณะที่ภาคบริการก็คงจะเป็นปัจจัยหนุนหลักนะคะก็คือจะเห็นว่าจะมี
ครับ
divergence ของ sector นะคะรวมถึงแต่ละประเทศเนี่ยก็มี
อืม
การฟื้นตัวที่แตกต่างกันนะคะ
ครับ
ซึ่งจะถ้าดูเป็นรายประเทศเนี่ยถ้าดูตัว PMI manufacturing PMI ของยูโรโซนเนี่ยนะคะถ้าดูตัวที่ ยกเว้นประเทศหลักๆอย่างเยอรมันและฝรั่งเศสเนี่ยจะเห็นว่าโตสูงกว่า
อ๋อ
PMI ตัวรวมนะคะก็สะท้อนว่าภาคการผลิตของก็คือโดนกดดันจากประเทศหลักนะคะอย่างเยอรมันนะคะซึ่งผลผลิตการผลิตที่ต่อเนื่องการภาคการผลิตที่อ่อนแรงต่อเนื่องนะคะก็เป็นผลจากส่วนหนึ่งจาก ความต้องการสินค้าจากต่างประเทศที่ลดลงนะคะท่ามกลาง
ครับ
การแข่งขันจาก ที่สูงขึ้นนะคะส่วนหนึ่งก็เป็นการแข่งขันจาก อาจจะเป็นสินค้าราคาของจีนนะคะที่เข้มข้นขึ้นนะคะรวมถึงราคาพลังงานที่ทรงตัวอยู่ระดับสูงในช่วงที่ผ่านมานะคะแม้ว่าจะปรับลดลงมานะคะในช่วงนี้เนี่ยก็ได้ส่งผลกระทบต่อภาคการผลิตของ ยูโรโซนที่พึ่งพาพลังงานอย่างเช่นพวกเคมีภัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะในด้านเงินเฟ้อนะคะเราก็มองว่าเงินเฟ้อก็อาจจะมีการเร่งตัวขึ้นใน quarter 4นะคะอย่างที่บอกไปก็จะเป็น ส่วนหนึ่งจากฐานต่ำประกอบกับถ้าไปดูในตัวในไส้ component ข้างในเนี่ยจะเห็นว่าตัว service inflation นะคะหรือว่าเงินเฟ้อที่เป็นภาคบริการเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับสูงนะคะซึ่งล่าสุดเดือนสิงหาเนี่ยก็ยังคงเร่งตัวขึ้นมาอยู่ในระดับสูงกว่า
ครับ
10% นะคะอีกทั้งนะถ้าจะดูตัวการปรับขึ้นค่าจ้างหรือ wage growth นะคะในช่วงที่ผ่านมาใน quarter 2เนี่ยแม้ว่าจะชะลอลงแต่ก็ยังขยายตัวที่ 4.5% นะคะดังนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเรามอง looking forward หรือว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยเรามองจากเศรษฐกิจยูโรโซนที่ฟื้นตัวเข้าไปนะคะที่เงินเฟ้อเนี่ยคงจะทยอยชะลอลงแต่ว่าก็อาจจะ ชะลอลงอย่างคืออาจจะมีการเร่งตัวขึ้นได้ใน Q4 ท่ามกลางตัวที่อย่างที่บอกก็คือ
ครับ
service inflation ยังสูงแล้วก็การปรับขึ้นค่าจ้าง ก็ยังสูงอยู่นะคะแล้วเราก็มองว่า ถ้ามองต่อไปในระยะข้างหน้าเนี่ยECB ในการประชุมครั้งหน้าในเดือนตุลาคมนะคะก็อาจจะ มีการคงดอกเบี้ยนะคะแล้วก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่อาจจะปรับลดอีกทีในเดือนธันวาแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับข้อมูลในระยะข้างหน้าที่ออกมานะคะในแต่ละรอบการประชุมค่ะ
อืม อืมครับอันนี้มันต้องไป เกี่ยวพันอะไรกับการปรับลดดอกเบี้ยของสหรัฐไหมฮะ
จริงๆก็ คืออันนี้คือมันก็จะเป็นแนวโน้มที่ธนาคารกลางทั่วโลกในตอนนี้นะคะจะเป็นดอกเบี้ยทิศทางขาลงนะคะ
ขาลงอืม
ซึ่ง ECB เนี่ยก็มีการ คัดดอกเบี้ยไปก่อนหน้าเฟดก็คือหลักๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเงินเฟ้อของยูโรโซนเนี่ยมันปรับลดลงมาเร็วกว่าทางด้านสหรัฐในขณะที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจยูโรโซนเนี่ยมันค่อนข้างอ่อนแอนะคะก็คือเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยและเพิ่งทยอยฟื้นตัวดังนั้นเนี่ย
ครับ
ECB ก็เลยมีการคัดตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
อืม
ในขณะที่เฟดเนี่ยเรามองว่าตอนนี้ก็คือจะมีประชุม 17-18 นะคะก็คือวันนี้นะคะ
ครับ
ก็เรามองว่า จริงๆตลาดก็มองว่ามีโอกาสที่จะคัดถึง50 basis point นะคะแต่เรามองว่าก็ เราให้น้ำหนักไปกับ ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยเรามองว่าเฟดอาจจะคัด25 basis point มากกว่านะคะซ่งก็ไปในทางทิศทางเดียวกันก็คือทั้งเฟดและ
อืมึ
ECB ก็คือในช่วงที่เหลือของปีนี้ก็คงจะเห็นการปรับลดดอกเบี้ยจากทั้งทางเฟดของและ
ครับ
ECB ค่ะในขณะที่ของเฟดเนี่ยเรามองว่าอาจจะมีการคัดได้ในทุกการประชุมนะคะแต่ว่าอาจจะเป็น
อืม
25 basis point ในเดือนกันยายนในขณะที่ใน สองการประชุมที่เหลือของปีนี้เนี่ยก็คงต้องขึ้นอยู่กับ ข้อมูลที่ออกมาแต่ก็เราก็ยังคงให้น้ำหนักกับว่าคงอาจจะคัด
ครับ
ครั้งละ 25 basis point อะค่ะ
อืม25 25ก็เป็น50เท่ากับปีนี้ก็เท่าไหร่ฮะเนี่ย75ถึงฮะ
25 ก็คือสักค่ะก็จะเป็น 75 basis point ใช่ค่ะ
โอ้ครับถือว่าเยอะไหมฮะหรือว่าเป็นไปตามประมาณการ
จริงๆอันนี้คือเป็นประมาณการของเราค่ะแต่ว่าจริงๆตลาดก็อาจจะมองว่ามีโอกาสที่เฟดอาจจะคัดได้ถึง
อืม
50 basis point ในบางครั้งการประชุม
โอ้ อย่างนั้นเลยเลยครับ
ซึ่งมันก็คงต้องขึ้นอยู่กับข้อมูลที่ออกมานะคะคือตอนนี้เราก็ยังมองว่า
ครับ
เฟ้อสหรัฐก็ทยอยลดลงในขณะที่เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็ อ่อนแรงลงนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องคัดขนาด
ครับ
50 basis point ค่ะอย่างไรก็ดีก็คือต้องรอข้อมูลที่ออกมาในระยะข้างหน้าค่ะ
อ๋อครับเอ๊ะธนาคารกลางยุโรปเนี่ยโครงสร้างเขาจะเหมือนกับประเทศอื่นๆไหมครับ
ยังไงนะคะ
โครงสร้างหรือว่าคณะกรรมการที่เขาจะเป็นตัวกำหนดว่าจะปรับขึ้นปรับลงเนี่ย
อ๋อก็
เพราะมีหลายประเทศนี่ฮะไม่ใช่ประเทศเดียว
เข้าใจว่าเขา ใช่ใช่ค่ะก็คือมีเข้าใจว่าเขาก็จะมีเหมือนจะเป็นประชุมECB อะค่ะ
ครับ
ก็ค่ะก็มีการประชุม ECB ก็มีการพิจารณาว่าจะคัดดอกเบี้ยก็จะมีคณะกรรมการอะไรอย่างนั้นนะคะ
อ๋อเป็นรูปแบบคณะกรรมการว่างั้นเถอะนะฮะ ครับ
ค่ะ
ครับทีนี้เอาล่ะพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับการปรับขึ้นปรับลงอย่างนี้ปุ๊บมันจะส่งผลยังไงกับประเทศไทยเราหรือเปล่าเงินทุนหรือว่าเงินทุนของโลกมันจะย้ายไปไหนบ้างไหมฮะ
ก็จริงๆสำหรับถ้าเกิด implication ต่อเรื่องการปรับดอกเบี้ยของไทยนะคะเราก็มองว่า จากการส่งสัญญาณของกนง.ในการประชุมที่ผ่านมานะคะก็ยังสะท้อนท่าทีที่ยังคงค่อนข้างระมัดระวังหรือว่ายังเข้มงวดอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ยังมองว่าก็มีโอกาสที่กนง.จะตรึงดอกเบี้ยที่ระดับ 2.5% ไปตลอดทั้งปีนี้นะคะแต่ก็มองว่ามีความเป็นไปได้ที่กนง.อาจจะลดดอกเบี้ยนโยบาย1ครั้งในไตรมาสที่4นะคะก็อาจจะมีความเป็นไปได้สูงขึ้นนะคะตามทิศทางดอกเบี้ยขาลงของธนาคารกลางทั่วโลกนะคะก็คือนำโดยเฟดแล้วก็
ครับ อืม ครับ
ECB นะคะซึ่งอย่างที่บอกคือเราก็มองว่าเฟดคงจะคัด ในการประชุม 17-18 นี้นะคะแล้วก็คงอาจจะคัดในทุกการประชุมที่เหลือ ของปีนี้นะคะก็อาจจะ
อืม
ลงทำให้ดอกเบี้ยลงอยู่ที่ระดับ 4.5 ถึง 4.5% นะคะ สำหรับในด้านปัจจัยพื้นฐานในประเทศของเราเนี่ย ก็มี fundamental ที่อาจจะสนับสนุนให้ลดดอกเบี้ยได้เนื่องจากว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันฟื้นตัวช้านะคะแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยก็อยู่ในระดับต่ำนะคะโดยเดือนล่าสุดเนี่ยอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของไทยเนี่ยก็เดือนสิงหาคมนะคะก็ชะลอลงจากเดือนก่อนหน้านะคะอยู่ที่
ครับ
0.35% year on year นะคะซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ4เดือนซึ่ง
อืม
ก็ทำให้ fundamental เนี่ยมัน support ในการที่จะ คัดดอกเบี้ยได้อะค่ะแต่ว่าก็คือเข้าใจว่ากนง.คงจะพิจารณาข้อมูลที่ออกมาค่ะเนื่องจากว่า
ครับ
ถ้ามองด้านทางเศรษฐกิจเนี่ยเรามองว่าโอเคในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็มีแนวโน้มที่เศรษฐกิจไทยอาจจะ ขยายตัวในอัตราเร่งขึ้นได้นะคะส่วนหนึ่งก็เป็นจากเรื่องปัจจัยฐานต่ำแล้วก็มีการเร่งเบิกจ่ายรวมถึงการส่งออกที่อาจจะ ขยายตัวดีกว่าที่เราเคยคาดไว้อะค่ะ
อืม ครับก็อันนี้เป็นทิศทางนะฮะแต่ว่าเป็นการซึ่งโดยหลักการแล้ว ทิศทางเวลาเราคิดคำนวณหรือว่าเราวิเคราะห์เนี่ยมันจะมาใช้ปัจจัยตัวเดียวกับที่ทางกนงก็ตามหรือว่าทางธนาคารกลางยุโรปหรือว่าทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเขาใช้เลยหรือเปล่าฮะปัจจัยที่ว่านี้
จริงๆธนาคารกลางก็จะพิจารณาหลักๆว่าจะ พิจารณาเกี่ยวกับดอกเบี้ยนะคะก็จะพิจารณาหลักๆจากเงินเฟ้อแล้วก็เศรษฐกิจนะคะใช่ค่ะแต่ว่าเราก็จะมีการคล้ายๆกับมองไปข้างหน้าว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงอะค่ะ
ครับครับ เงินเฟ้ออืม ครับครับซึ่งอันนี้คือความต่างนะฮะแต่เอาละในเมื่อทางยุโรปเข้ามาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเอ๊ะปกติเนี่ยถ้าเวทน้ำหนักกันระหว่างเศรษฐกิจของเยอรมันกับฝรั่งเศสกับประเทศที่เหลือเนี่ยมันต่างกันเยอะไหมฮะคุณลลิตา
เข้าใจว่าเยอรมันนี่น่าจะเป็น เศรษฐกิจหลักของยุโรปอะนะ
ของยุโรปเลยใช่ไหมฮะอืม
ใช่ใช่ค่ะซึ่งทำให้ ภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยมันอย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาของเศรษฐกิจยูโรโซนเนี่ยมันค่อนข้างโดน drag หรือว่าโดนกดดันจาก
ครับ
ภาพเศรษฐกิจเยอรมันที่มันฟื้นตัวช้าซึ่งเศรษฐกิจเยอรมันเนี่ยมันค่อนข้างจะพึ่งพาภาคอุตสาหกรรมหรือภาคการผลิตค่อนข้างเยอะค่ะพวกรถยนต์พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทำให้ ด้วยภาคการผลิตมันไม่ฟื้นมันแบบชะลอตัวต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานถ้าดูจากยูโรโซน PMI เนี่ยก็คือหดตัว2ปีนะคะต่อเนื่องต่ำกว่า50อะค่ะ
ครับ
ก็ทำให้ตัว PMI ของเยอรมันเนี่ยก็มากดดันตัว PMI ของยูโรโซนนะคะเพราะว่า
อืม
คือ เศรษฐกิจเยอรมันค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะในยูโรโซนค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ก็มีผลเลยนะฮะเนี่ยเยอรมันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เออครับโอ้น่าสนใจเอาเป็นว่าทางยุโรปจะเป็นอย่างนี้ต่อแล้วก็อีกที่เหลือนี่คือน่าจะโฮไว้ไม่น่าจะโฮมั้งครับคุณลิตาถ้ามองจากนี้วิเคราะห์ได้ไหมฮะ 0.25 ด้วยฮะ
ของ ECB ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ECB
ECB ก็เข้าใจว่า เดือนเขาคัดไปตอนเดือนกันยาที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
เดือนนี้ใช่
มองว่าค่ะก็คือเดือนนี้ก็คือมองว่าเดือนตุลาครั้งหน้าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะอาจจะโฮค่ะ อาจจะเพราะที่ช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า ECB เนี่ยก็จะมีการคัดตอนเดือนมิถุนา
ครับ
แล้วก็มาโฮตอนเดือนกรกฎาแล้วก็มาคัดตอนเดือนกันยาแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่
อืม
ตอนนี้ก็จะมีโอกาสที่เดือน ตุลาในครั้งหน้าเนี่ยก็อาจจะโฮอีกก็คืออาจจะไม่คัดอีกก็ได้ค่ะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปก็คือถ้ามอง
ครับ
looking forward เนี่ยเงินเฟ้อของยูโรโซนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเร่งสูงขึ้นนะคะในระยะข้างหน้าได้ค่ะเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งมันเป็นปัจจัยฐานแล้วก็ในขณะที่ถ้าดูในไส้ในเนี่ยตัว service inflation แล้วก็ ตัว wage growth อะค่ะหรือว่าค่าจ้างกับตัวinflation ทางฝั่งบริการเนี่ยจะเห็นว่ามันยังอยู่ในระดับสูงอยู่ค่ะดังนั้นก็มองว่าแล้วก็จากการที่คริสเตียนลากาดนะคะก็ส่งสัญญาณก่อนหน้านี้ว่าอาจจะมีการ ปรับลด ดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะดังนั้นก็เลยมองว่าอาจจะมีโอกาสที่เดือนตุลานี้อาจจะเป็นการโฮมากกว่าค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนโยบายการเงินในระยะข้างหน้าก็คงจะขึ้นอยู่กับข้อมูลที่ออกมาเป็นสำคัญนะคะ
อืม ครับครับติดตามกันเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากนะครับคุณลลิตาครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
กับคุณลลิตาเธียรประสิทธิ์นะครับผู้บริหารงานวิจัยบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจก็คุยกันตรงนี้จะได้เห็นภาพนะครับว่า ECB เนี่ยเวลาเขาปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะ นึกจะปรับก็ปรับนึกจะขึ้นก็ขึ้นไม่ใช่นะครับมันมีรูปแบบของโครงสร้างซึ่งจะต้องมีปัจจัยต่างๆเนี่ยมาพิจารณาประกอบกันนะครับ เอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจในช่วงหน้ากลับมาจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับเรื่องของการออกกฎหมาย เพื่อ เพื่อให้สามารถจ่ายเงินสงเคราะห์กับลูกจ้างที่ลาออกหรือว่าญาติของผู้ที่เสียชีวิตได้ญาติของลูกจ้างที่เสียชีวิตนะครับแต่พูดคุยกับคุณณรงค์ฤทธิ์วรรณโสผู้อำนวยการกองนิติการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียก Protect Life Plus นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสิน จะให้ถ้าเป็นส่วนของเงินฝากเนี่ยนะครับจะให้ดอกเบี้ย ในอัตราเท่าไหร่นะครับในอัตราเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ